หันธรรมยังติรคณาธิคาทายโยปนามะเส สัพเพสังขาราอนิจจติยาธาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อาทานิพพินทติทุเคเอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด สัพเพสังขาราทุกขาติยาธาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ อาทานิพพินทติทุเคเอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด สัพเพธัมมาอนัตตาติยาธาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อาทานิพพินทติทุเคเอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพานอันเป็นธรรมหมดจด อัปปกาเตมนุเสสุเยชนาปารคามิโน ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานมีน้อยนัก อาทายังอิตราปจาติระเมวานุทาวติ หมู่มนุษย์นอกนั้นย่อมวิ่งเลาะอยู่ตามฝั่งในนี้เอง เยจะโคสัมมัทคาเตธัมเมธัมมานุวัตติโน ก็ชนเหล่าใดประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้ว เตชนะปารเมสันติมัจจุเทยังสุทุตรัง ชนเหล่านั้นจักถึงฝั่งแห่งพระนิพพานข้ามพ้นบ่วงแห่งมัจจุที่ข้ามได้ยากนัก การหั่งธัมมังวิปหายะสุกังภาเวทปันทิโต จงเป็นบัณฑิตละธรรมดำเสียแล้วเจริญธรรมขาว โอกาอโนกามาคัมมะวิเวเกยถาทุระมัง ตัตตราภิรติมิเชยยะหิตวากาเมอกินจโน จงมาถึงที่ไม่มีน้ำ จากที่มีน้ำ จงละกามเสีย เป็นผู้ไม่มีความกังวล จงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานอันเป็นที่สงัดซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยาก